สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอ็มและก็นนนั่นนี่นะคะ คลิปนี้เรามีไอเทมจะมาอัปเดตกันนะ นั่นก็คือน้องคนนี้นะ Kodak Mini Shot สาม นะคะ น้องเป็นกล้องแล้วก็เครื่องปรินเตอร์ในตัวเลยนะ เดี๋ยวน้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็รีวิววิธีการใช้งานไปพร้อมๆกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง Kodak Mini Shot สาม ไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ ชุฟน้องมาแล้วจ้า อุ้ยน่ารักไหม นี่นะคะ รุ่นนี้นะเป็นรุ่นเรโทรนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าตาน้องก็จะมีความแบบวินเทจวินใจแบบนี้จ้า เป็นสีขาวดำ เก๋มากด้านหน้านะคะก็จะมีเหมือนแบบช่องเวลาเราอยากจะเซลฟี่ก็แบบเป็นช่องกระจกให้ไว้มองด้วยนะคะ มีแฟลชนะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเวลาที่กระดาษปริ้นออกมานะคะ ก็จะเป็นช่องตรงด้านข้างนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะก็จะมีจอนะ เวลาเราถ่ายเราจะได้ดูได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว Control Panel ที่เป็นปุ่มเมนูนะ ปุ่มสั่งปริ้น ปุ่มโอเค แล้วก็ปุ่มแบบ next อะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะมีช่องสำหรับร้อยสายคล้องมือนะ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบสายชาร์จนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะ แล้วก็ปุ่มถ่ายภาพค่ะ นี่ตัวน้องก็จะแบบเรียบง่ายแบบนี้เลย น่ารักมินิมอลมาก แล้วก็ด้านในกล่องนะคะ ก็ยังจะมี user guide ด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีสายคล้องมือมาให้นะ สุดท้ายก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็แพ็กเกจที่เราซื้อนะคะ จะรวมกระดาษปริ้นมาให้อีกสองกล่องนะคะ กล่องละสามสิบแผ่นค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล้องใช้น้องกันค่ะ ชุบ นะคะ กดปุ่มเปิดค้างไว้นะคะ จอด้านหลังก็จะขึ้นแบบ standby แล้วนะ แล้วก็จะ สามารถพร้อมถ่ายได้เลยนะคะ สามารถกดปุ่มสีแดงเพื่อแบบถ่ายได้เลยนะ จริงๆแล้ว หรือว่าเราจะแบบเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับโทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็ปริ้นรูปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราเลือกรูปจากในโทรศัพท์มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งปริ้นน้องออกมากันนะ พอกล้องทำงานเสร็จนะคะ ก็จะมี status แจ้งว่า complete ที่โทรศัพท์มือถือของเรานะ แล้วก็ให้เราหยิบรูปออกมาได้เลยค่ะ นี่คือรูปที่ปริ้นได้จ้า ว้าว รูปนะคะจะกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะ แล้วก็มีความคมชัดเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ตัวกล้องนะคะ ถ่ายแล้วก็ปริ้นกันนะ อืม เล็งมุมก่อน ถ่ายได้มาแล้วนะคะ เราสามารถกด cancel เพื่อถ่ายใหม่นะ หรือสั่งปริ้นได้เลยก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิป unbox แล้วก็มินิรีวิวไอเทมใหม่ของเรานะ กับน้อง Kodak Mini Shot สาม นะคะ จะบอกว่าเราประทับใจมากๆเลยอ่ะ น้องมีความเป็นทั้งกล้องแล้วก็ปรินเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบแถมหน้าตาน้องก็น่ารักสุดๆไปเลยนะ จะถ่ายรูปผ่านเจ้าน้องคนนี้แล้วก็ปริ้นผ่านที่นี่นะ หรือว่าจะเลือกรูปจากโทรศัพท์มือถือแล้วมาปริ้นผ่านน้องก็ได้เหมือนกัน ถือว่าคุณสมบัติดีมากๆ แถมรูปที่ได้นะ ก็ยังคมชัดกันน้ำกันฝุ่นนะคะสำหรับเราถือว่าผ่านเลยนะใครกำลังมองหาไอเทมแบบนี้นะ ก็ไปตามตามกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ใน description นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ